ก่อเหตุไปตระเวนขโมยของของชาวบ้านอย่างกรณีนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขโมยบันไดของชาวบ้าน
ไป
สาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ดีนะแต่คาดว่ารถเก๋งคันสีดำน่าจะหลับในก็เลยขับรถพุ่งข้ามเลนไปแล้วประกอบกับตอนที่ขับมาด้วยความเร็วด้วยครับประสานงาเข้าไปเต็มๆเลยครับฟังยับเยินเมื่อสักครู่เป็นภาพความเสียหายนะครับเบื้องต้นตำรวจบอกว่าตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดคนขับรถเก๋งสีดำอาการดีขึ้นเดี๋ยวเชิญตัวมาสอบปากคำทำการสำรวจกันต่อไปยังไงต้องมานะครับ
ไปต่อกันที่สหรัฐมีเหตุการณ์ที่บ้านของผู้ต้องสงสัยระเบิดขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปจับกุมนอกจากนี้ยังมีการยิงปะทะกันด้วยนี่เป็นภาพขณะที่เกิดเหตุระเบิดที่บ้านหลังหนึ่งย่านชานกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐนะคะโดยเกิดขึ้นในช่วงที่ตำรวจกำลังเข้าจับกุมนายเจมส์บูอายุ 56 ปี ซึ่งเป็นผู้อยู่อาศัยคนเดียวในบ้านหลังดังกล่าวโดยขณะที่ตำรวจพยายามบุกเข้าไปในบ้านนายบูก็ได้ชักปืนออกมายิงต่อสู้กับตำรวจและหลังจากนั้นบ้านก็เกิดระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรงตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นแต่ระเบิดนี้ทำให้มีตำรวจบาดเจ็บเล็กน้อยสามรายและยืนราว10ถึง12 หลัง ได้รับความเสียหายเล็กน้อยและโชคดีที่ไม่มีผู้อยู่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงที่ได้รับบาดเจ็บไปด้วยทีนี้การตรวจสอบเบื้องต้นค่ะพบว่าในช่วงเกิดเหตุแก๊สในบ้านได้ปิดการใช้งาน และนายนนท์เนี่ยได้ใช้ปืนพกยิงต่อสู้กับตำรวจมากกว่า 30 นัดจากภายในบ้านเจ้าหน้าที่ยังพบศพในที่เกิดเหตุหนึ่งศพซึ่งก็คาดว่านี่น่าจะเป็นร่างของนายยูซึ่งขณะนี้ทีมแพทย์กำลังตรวจสอบอยู่แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่พบหลักฐานว่ามีผู้ก่อเหตุแฝงอยู่ในที่เกิดเหตุขณะนี้สำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐนะคะหรือว่า FBI และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งสอบหาผู้ก่อเหตุต่อไปค่ะ
ไปดูกรณีต่อไปเรื่องนี้เนี่ยหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะหลังมีสาวคนหนึ่งทำคลิปนำยำซีฟู้ดสำเร็จรูปกลับบ้านมาแกะใส่ชามโอ้โหมันเหมาะสมไหมกับราคาที่จ่ายไปให้ดูภาพกัน
ร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะต้องจ่ายเงินก็แบบว่าเออก็คงแบบคุณภาพดีอะไรเงี้ยมีกุ้งมีปลาหมึกเปิดมาตกใจเป็นที่โอนไปได้แค่หมูสับนะคะแถมหอมหัวใหญ่แล้วก็ผักกาดอุ๊ยช็อกเลยแม่
เนี่ยถึงขั้นอุทานเลยช็อกเลยแม่ให้คุณผู้ชมให้คุณเม้นไปช่วยดูหน่อย 155 บาทกับจานเนี่ยมันคุ้มค่ากันไหม
โอ้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทถ้าในภาพในหัวเนี่ยจะต้องมีทะเลมีกุ้งมีหมูยอหน่อยแหละอันนี้ที่เห็นคือมีแค่เส้นเส้น
อ่ามีเส้นมีลูกมีขึ้นช่ายหน่อยนึงหัวหอมหน่อยหมูสับนิดๆแต่พริกนิดๆพริกไม่กี่ชิ้น
คือจะบอกว่าคนไม่ได้ออนไลน์บอกว่าโอ้โหห้าสิบบาทในอายจริงๆแก๊สเยอะกว่า
เออ เออเนี่ยมะนาวเหรอหรือมะนาวแพงมีผักมีผักรอจานแพงผักรอจาน
แก๊สแก๊สแพงไฟแพงไหม
ข้าวของมันแพงถึง 155 บาทได้เท่านี้กันแล้วหรือเนี่ยก็กลายเป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังคอนโดแห่ง。